สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวบ้านซัด จะพาทำแกงส้มนะคะ แม่ปูจะพาทำแกงส้มปลากดมันขี้หนูนะคะ นี่นะคะมันขี้หนูที่เราขูดไว้นะคะ แม่ปูก็ขูดแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ พอดีมันขี้หนูมันแห้งแล้วค่ะ ก็เลยขูดอาจจะได้ไม่เกลี้ยงขาวสะอาดมากนะคะ มาค่ะ มาดูวัตถุดิบกันค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เป็นเครื่องแกงส้มนะคะแม่ปูใช้เครื่องแกงส้ม2ห่อนะคะจะทำน้ำแกงเยอะหน่อยนะคะ ใส่กะปิเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ มะนาวแม่ปูก็จะบีบมะนาวใส่ด้วยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ปลากดค่ะ วันนี้แม่ปูใช้ปลากด3ตัวนะคะ ไม่หั่นท่อนนะคะ แม่ปูก็จะใส่ไปเป็นตัวนะคะ นี่ค่ะนางเอกของงานวันนี้ มันขี้หนูค่ะ ไปค่ะเข้าครัวกันค่ะเราไปต้มมันขี้หนูกันก่อนค่ะ อันดับแรกเราก็ต้มมันขี้หนูก่อนนะคะ ต้มมันขี้หนูให้เปื่อยก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยใส่เครื่องแกงนะคะ แม่ปูใส่มันขี้หนูเยอะมากเลยค่ะเพราะว่า ชอบกินค่ะชอบกินมากๆเลย ถ้าใครยังไม่เคยลองดูนะคะมันขี้หนูแกงส้มอร่อยมาก รอน้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่แกงส้มเลยนะคะใส่เครื่องแกงส้มลงไปเลยค่ะ มันขี้หนูเยอะสงสัยได้เติมน้ำค่ะ คนเครื่องแกงนะคะ คนเครื่องแกงให้ละลายก่อนนะ ทำแกงส้มใต้เป็นอะไรที่ทำง่ายๆเองนะคะ แค่มีเครื่องแกงส้มกับกะปินะคะ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเป็นแกงส้มแม่ปูจะใส่น้ำตาลด้วยนะคะ น้ำแกงสวยไหมคะ แม่ปูจะเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ ดูเครื่องแกงให้เครื่องแกงละลายให้หมดนะคะ รอน้ำเดือดอีกทีเราก็ใส่ปลานะแล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะทุกคน ใส่ปลาเลยนะคะน้ำเดือดแล้ว อันนี้เป็นมันนะคะแม่ปูก็จะใส่ด้วยนะคะ มันปลากดนะคะ กดปลาจมน้ำนะคะให้ปลาจมน้ำนะ มาปรุงรสกันนะคะเราเติมน้ำมะขามเปียกได้เลยนะคะ แม่ปูก็จะใส่เนื้อด้วยนะคะแม่ปูชอบกินนะ พอก่อนนะคะ เติมเกลือนะคะ แม่ปูก็จะเติมก่อนนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็ พอก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยชิมนะ เติมนิดนึงก่อนค่ะ ชิมน้ำแกงก่อนนะคะ แม่ปูเติมน้ำตาลนะคะเติมน้ำตาลมะพร้าวนะคะถ้าเป็นแกงส้มแม่ปูก็จะใส่น้ำตาลนะคะ บีบมะนาวค่ะ ใส่มะนาวเพิ่มความหอมนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะทุกคน แม่ปูก็จะชอบแบบเผ็ดเปรี้ยวนะคะ ชิมอีกรอบหนึ่งค่ะ ได้แล้วค่ะ อร่อยแล้ว ปรุงรสตามใจชอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มปลากดมันขี้หนู เราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มปลากดมันขี้หนู หน้าตาสีสันสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้แม่ปูครัวบ้านซัดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ